สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Quinzel จะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับบอสกำแพงเนื้อตัวยักษ์ ตั้งแต่การเรียกบอสไปจนถึงการพิชิตบอส ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของโลกเราหลังเข้าสู่ช่วง Hardmode อีกนิดหน่อยด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ปราการกำแพงเนื้อสุดสยอง ผู้คอยผนึกดวงวิญญาณทั้งดีและชั่วเอาไว้ Wall of Flesh คือบอสตัวท้ายที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในช่วง Pre Hard Mode ของเกม มันสามารถถูกเรียกออกมาได้เฉพาะใน Underworld หรือนรกเท่านั้น และการฆ่ามันจะเป็นการเปลี่ยนโลกของเพื่อนๆเข้าสู่ Hard Mode อย่างถาวร การอัญเชิญบอส Wall of Flesh ก่อนอื่นต้องเช็คว่า เอ็น พี ซี Guide ยังมีชีวิตอยู่ ให้ผู้เล่นโยนตุ๊กตาไกด์วูดูดอลลงบ่อลาวาในขณะที่อยู่ที่นรก จะเป็นการฆ่า เอ็น พี ซี Guide ของเราและเรียกบอสออกมา ตุ๊กตานี้สามารถหา drop ได้จากมอน Voodoo Demon ในนรกเช่นกัน นอกจากนี้บอส Wall of Flesh ยังสามารถถูกอัญเชิญได้ผ่านการฆ่า เอ็น พี ซี Guide ด้วยลาวาในนรก วิธีนี้จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้ตุ๊กตาเพื่อเรียก ทิศทางที่ Wall of Flesh จะเคลื่อนที่ไป จะถูกกำหนดผ่านตำแหน่งที่เรียกมันออกมาว่าใกล้ขอบ map ฝั่งไหนมากกว่ากัน เงื่อนไขนี้ไม่เกี่ยวกับทิศทางการหันหน้าของผู้โยนตุ๊กตานะ เช่น ถ้าหากอัญเชิญมาทางด้านขวาของ map มันก็จะเกิดทางด้านขวาของผู้เล่นและเคลื่อนที่กวาดมาทางด้านซ้าย นั่นหมายความว่าถ้าอยากทำให้มีพื้นที่ต่อสู้มากที่สุด คือการอัญเชิญมันณจุดฝั่งซ้ายที่สุดหรือขวาที่สุดของ map นั่นเอง บอส Wall of Flesh มีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆ กินพื้นที่แนวตั้งของจอทั้งหมดได้เลย เมื่อมันถูกเรียกออกมาแล้ว มันจะเคลื่อนที่ไปยังทิศทางด้านข้างอย่างช้าๆ บีบให้ผู้เล่นต้องเคลื่อนที่ทิ้งระยะจากมันตลอดการต่อสู้ไปพร้อมๆกับการหลบอุปสรรคต่างๆที่นรกจัดมาให้ มันจะต้องถูกฆ่าก่อนที่จะไปถึงอีกด้านหนึ่งของ map หรือไม่เช่นนั้นผู้เล่นทุกคนจะถูกบีบจนเละและบอสตัวนี้ก็จะ despawn หายไป เมื่อบอส Wall of Flesh ถูกอัญเชิญออกมา ผู้เล่นทุกคนในระยะ หนึ่งพันแปดร้อย ฟุตจะติด debuff Horrify debuff นี้จะอยู่จนกว่าผู้เล่นหรือไม่ก็ตัวบอสเองจะตาย ถ้าผู้เล่นตายและกลับเข้าการต่อสู้อีกก็จะติด debuff นี้อีกครั้ง ผู้เล่นที่ติด debuff นี้จะไม่สามารถออกจากนรกได้ หากพยายามใช้ Magic Mirror หรือยา Recall Potion หรือหนทางอะไรก็ตามเพื่อวาร์ปกลับบ้าน ผู้เล่นคนนั้นก็จะตายพร้อมข้อความขึ้นว่าพยายามหลบหนี การพยายามหลบหนีออกจากนรกหรือไปด้านหลัง Wall of Flesh จะทำให้ผู้เล่นคนนั้นติด debuff The Tongue ผู้เล่นที่ติด debuff นี้จะถูก Wall of Flesh ดึงและลากเข้าไปยังปากของมัน สร้างความเสียหายมหาศาลและผู้เล่นก็ไม่สามารถขยับตัวได้อีกด้วย บอส Wall of Flesh จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ ตามสัดส่วนพลังชีวิตที่ต่ำลงของมัน ใน Expert Mode ขึ้นไปมันสามารถเร็วได้ถึง สี่สิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงในระดับเลือดที่ต่ำที่สุด และความเร็วของ The Tongue ก็เพิ่มขึ้นตามเลือดที่ลดลงเช่นกัน บอส Wall of Flesh ยังมีปากเล็กๆที่เรียกว่า The Hungry ซึ่งจะพยายามพุ่งเข้าหาและโจมตีผู้เล่น เมื่อร่างหลักของ Wall of Flesh ได้รับความเสียหายมากพอ The Hungry ก็จะแยกตัวออกมาจากร่างหลักและบินเข้าโจมตีผู้เล่นแทน ดวงตาของ Wall of Flesh สามารถยิงเลเซอร์ได้ สร้างความเสียหายสูงขึ้น ยิงถี่ขึ้นและเร็วขึ้นตามเลือดที่ต่ำลงของตัวบอส แล้วบอสก็ยังสามารถคายตัวคล้ายๆไส้เดือนไล่กัดผู้เล่นอีกด้วย ซึ่งเจ้าพวกนี้สามารถ drop เลือดให้เราได้เมื่อฆ่ามัน หลังจากบอส Wall of Flesh ตายไป จะมีกล่องสี่เหลี่ยมที่ทำจาก Demonite Brick หรือไม่ก็ Crimtane Brick ขึ้นอยู่กับประเภทโลกของเพื่อนๆ ในนั้นจะการันตี drop ค้อน Pal Hammer หนึ่งชิ้น ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในการ generate แร่ชุดใหม่ๆประจำ Hardmode โดยการใช้ค้อนนี้ทำลาย Demon Altar หรือ Crimson Altar ที่กระจายอยู่ตามที่ต่างๆ ยิ่งทำลาย Altar มากเท่าไหร่แร่ก็ยิ่งเกิดขึ้นมากตามเท่านั้น ใน Expert Mode ขึ้นไป บอสตัวนี้จะการันตี drop Demon Heart ให้ด้วย เมื่อผู้เล่นกดใช้มัน ช่องใส่ Accessory ของผู้เล่นคนนั้นก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ช่อง แต่ไอเทมชิ้นนี้จะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อคนเท่านั้น และถ้าเคยใช้แล้วก็จะไม่สามารถ drop ได้อีก การเอาชนะบอส Wall of Flesh ครั้งแรกจะมีข้อความขึ้นว่า ดวงวิญญาณโบราณทั้งสว่างและมืดถูกปลดปล่อยแล้ว นั่นหมายความว่าโลกของเพื่อนๆเข้าสู่ Hardmode เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ซึ่งตัวเกมจะนำเสนอ biome ศัตรูและเหล่าไอเทมใหม่ๆมากมายมาให้ ซึ่งจุดเปลี่ยนใหญ่ๆ คือจะเกิดเส้นทะแยง biome Hollow และ Evil Biome อีกอัน ลักษณะคล้ายตัว V พุ่งทะแยงออกจากนรกสู่พื้นผิวด้านบน และเหล่า biome ปีศาจพวกนี้จะแพร่กระจายไปยัง biome รอบข้างอย่างรวดเร็วจนกว่าบอสแพนเทล่าจะถูกโค่นลง และนี่คือรายการไอเทมที่สามารถ drop ได้จากบอส Wall of Flesh Breaker Blade คืออาวุธดาบใหญ่สาย melee มันมีสถิติเป็นดาบที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ สาม ของเกม และมีระยะกวัดแกว่งที่กว้างมาก ดาบเล่มนี้สามารถทำความเสียหายได้เพิ่มขึ้นมหาศาลถ้าฟาดใส่ศัตรูที่พลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Clockwork Assault Rifle คืออาวุธปืนชนิดยิง burst สาย range ถึงปืนนี้จะยิงกระสุน burst ทีละ สาม นัด แต่ผู้เล่นจะเสียกระสุนแค่ หนึ่ง นัดต่อการยิง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น และปืนนี้สามารถกดยิงค้างได้ด้วย Laser Rifle คือปืนเลเซอร์สาย magic ยิงเป็นกระสุนเลเซอร์แสงสีม่วงที่เคลื่อนที่เร็วและทะลุผ่านศัตรูได้ถึง สอง ตัว ถึงมันจะเรียกว่าปืนแต่มันเป็นอาวุธสายนักเวทที่ใช้มานาไม่ใช่กระสุน จึงไม่เข้าเงื่อนไขการปลดล็อก เอ็น พี ซี Arms Dealer นะ Firecracker คืออาวุธแส้ไฟสาย summon ศัตรูที่ถูกแส้นี้ฟาดจะติด debuff Hellfire เป็นเวลา สี่ วินาที minion หรือ sentry ที่โจมตีใส่ศัตรูที่ถูกแส้นี้ mark จะสร้างแรงระเบิดเล็กๆใส่ศัตรูตัวนั้น ทำความเสียหายแก่ศัตรูดังกล่าวและศัตรูใกล้เคียง Emblem คือ accessory ลักษณะคล้ายเหรียญตาที่มีรูปสัญลักษณ์คลาสหนึ่งในสี่คลาสของเกมสลักเอาไว้อยู่ เมื่อสวมใส่มันจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ประเภท melee ranged magic หรือไม่ก็ summon ขึ้นอยู่กับประเภท Emblem ที่เพื่อนๆ drop ได้ Demon Heart คือไอเทมกดใช้ที่จะการันตี drop ใน Expert Mode ขึ้นไป เมื่อผู้เล่นกดใช้มัน ช่องใส่ accessory ของผู้เล่นคนนั้นก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ช่อง แต่ไอเทมชิ้นนี้จะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อคนเท่านั้น และถ้าเคยใช้แล้วก็จะไม่สามารถ drop ได้อีก Ghost Skull คือไอเทมเรียกสัตว์ขี่แพะกระดูกติดไฟ Master Mode มันสามารถ double jump ได้และเมื่อทำความเร็วสูงสุด แพะตัวนี้จะทิ้งร่องรอยเปลวไฟตามเส้นทางที่มันวิ่งผ่าน และสามารถวิ่งชนทำความเสียหายใส่ศัตรูที่ขวางทางมันได้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในห้วงนรกครั้งที่ สาม กับบอสสุดโหดของ P-Hard ไอเทม drop และการเข้าสู่ Hardmode อย่างจริงจัง ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วถ้ามีคำถามหรือข้อเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย